สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์กับครูจอยสำหรับ วิชาคณิตศาสตร์ในครั้งนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ต่อเนื่องจาก ครั้งที่แล้ว <coughs> ครั้งที่แล้วเราจะเรียนเกี่ยวกับ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวน ตัวหนังสือ ตัวเลขไทย และตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้เรียนกันไปก็คือเรื่องของหลักและค่าประจำหลักของเลขโดดในแต่ละหลัก เรื่องแรกของวันนี้ที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักที่มีมากกว่า 1,000 แต่ไม่เกิน 10,000 และการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่เพิ่มเติมมานะคะ ลองมาดูกัน ตัวอย่างภาพแสดงจำนวนนะคะ ในภาพจะแสดงจำนวน 2,000 กับ 300 กับ 50 กับ 4 หน่วยนะคะ เขียนแทนตัวเลขอินดูอาราบิกได้ดังนี้นะคะ ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ อ่านว่า 2,354 นะคะ อันนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าครั้งที่แล้วเราก็จะเห็น การแสดงจำนวนประมาณนี้ ทีนี้ ไปต่อกันเลยที่จำนวน 2,354 เนี่ย จากภาพแสดงจำนวนเมื่อกี้นี้นะคะ นักเรียนลองมาดูกันว่าแต่ละตัวเลขอยู่ในหลักใด มีค่าเท่าใด นักเรียนลองตอบคำถามก่อนนะคะ ตอบกันเองก่อนนะคะว่าลองดูซิว่าเลข 2 อยู่ในหลักใดแล้วนักเรียนคิดว่ามันมีค่าเท่าใด เลข 3 อยู่ในหลักอะไร มีค่าเท่าไหร่ เลข 5 อยู่ในหลักใด มีค่าเท่าใด เลข 4 อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใด ลองตอบเองนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า นักเรียนตอบถูกกันหรือเปล่า เลข 2 อยู่ในหลักพัน มีค่า 2,000 ต่อไป เลข 3 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 300 5 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 50 และ 4 อยู่ในหลักหน่วย มีค่า 4 หน่วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับเรื่องที่เราเรียนไปในครั้งที่แล้ว ในคลิปที่แล้วนะคะ ไปต่อกันที่ จำนวน 2,354 เขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ นี่คือส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาในครั้งนี้นะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องรู้ทั้งจำนวนเต็ม การเขียนตัวเลขแสดงจำนวน เขียนในรูปกระจายได้อย่างไรด้วยนะคะ มาดูกัน การเขียนในรูปกระจายเนี่ย จำนวนเต็มก็จะคือจะเป็น 2,354 เขียนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วในรูปกระจายก็เป็นลักษณะของการเขียนจำนวนว่า 2,354 เนี่ยมีจำนวนอะไรอยู่บ้าง ก็มี 2,000 บวกกับ 300 บวกกับ 50 แล้วก็บวกกับ 4 หน่วย รวมกันแล้ว หรือว่าหาผลบวกรวมกันแล้วเนี่ย จะได้จำนวนเต็มดังนี้เลยนะคะ นี่คือลักษณะของการเขียนในรูปกระจาย ต่อไปนะคะ ลักษณะของงานที่ให้ไปในครั้งที่2เนี่ยนะคะ งานที่1จะเป็นการเขียนตัวเลขให้อยู่ในรูปกระจาย นักเรียนจะต้องเขียนตัวเลขให้อยู่ในรูปกระจายโดยตัวอย่างนะคะคุณครูจะให้โจทย์ไปในตรงสีเทาๆนี้นะคะ ก็คือจะให้โจทย์ตรงนี้ไปว่าสมมุติครูให้ 6,530 ไปเนี่ย แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับ นักเรียนก็จะต้องตอบว่าจำนวน 6,530 เนี่ยมีจำนวนอะไรบ้างที่รวมกันแล้วได้จำนวนเต็มดังนี้นะคะ ก็คือลักษณะการเขียนในรูปกระจายก็จะมี 6,000 บวกกับ 500 และบวกกับ 30 สุดท้ายก็คือบวกกับ 0 หน่วย ลักษณะการกระจายก็จะเป็นไล่ลำดับทางด้านขวาสุดก็จะเป็นหลักหน่วยอยู่แล้ว 0 คือหลักหน่วย 3 อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับ 30 5 อยู่ในหลักร้อยจะมีค่าเท่ากับ 500 และสุดท้าย 6 อยู่ในหลักพันก็มีค่าเท่ากับ 6,000 ในส่วนตัวสีแดงนี้นักเรียนจะต้องเป็นคนตอบเองนะคะ ไม่ว่าโจทย์จะเป็นจำนวนไหนก็ตาม ต่อไปนะคะ งานที่2 งานที่2เนี่ยจะให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสือคำสั่งอาจจะคุ้นๆนะคะว่าให้นักเรียนเขียนเป็นตัวหนังสืออย่างไร แต่ที่แตกต่างก็คือตัวอย่างโจทย์นะคะ คุณครูจะให้ตัวเลขในลักษณะเป็นรูปกระจายไปแบบนี้ แล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับ ก็คือนักเรียนจะต้องตอบในส่วนของสีแดงนะคะ ว่าจำนวน 1,000 บวก 200 บวก 60 บวก 1 เนี่ยเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ ดูใกล้ๆนะคะ นักเรียนจะต้องตอบตรงนี้ว่าผลรวมทั้งหมดแล้วจำนวนที่คุณครูให้ไปบวกแล้วได้เท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วพอตอบจำนวนเต็มแล้วอีกหนึ่งบรรทัดคุณครูจะเว้นไว้ให้ ก็คือนักเรียนจะต้องเขียนเป็นตัวหนังสือ ไม่ว่าจำนวนจะเป็นจำนวนใดก็ตาม นักเรียนจะเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ อีกหนึ่งบรรทัดในแต่ละข้อนะคะ ต่อไปงานที่3 งานที่3จะเป็นให้นักเรียนเขียนตัวเลขของจำนวนที่กำหนดให้ตรงหลัก ก็คือจะมีจำนวนไปให้ แล้วให้นักเรียนแยกให้ตรงหลักนะคะ ตัวอย่างนะคะ จะเป็นลักษณะของตาราง หัวข้อจะเขียนอยู่แล้วว่าจำนวน แล้วก็มีหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย ส่วนของโจทย์ครูจะให้เป็นจำนวนเต็มไป ในช่องแรก เช่นครูให้ 5,369 ไปเนี่ยนักเรียนก็ไปแยกเลยว่าเลข 5 อยู่ในหลักอะไร เลข 3 อยู่หลักอะไร เลข 6 อยู่หลักอะไร และเลข 9 อยู่หลักอะไรนะคะ ส่วนที่จะต้องตอบก็คือตรงที่เป็นตัวเลขสีแดงนี่เลยนะคะ ใส่ให้ตรงหลักนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ ทีนี้สำหรับงานที่ให้ไปในครั้งนี้ นักเรียนสามารถเปิดทบทวนดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ มีตัวอย่างของงานอยู่ทุกงานเลย แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
Drop it.